สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูตัวอย่าง KPI นะ เอาสัก 3 หน่วยงานก่อนนะครับ เอาสัก 3 หน่วยงานก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเอาให้จบนะ 3 หน่วยงาน แต่ถ้ามีเวลาพอก็จะจัดไป 4 หน่วยงานนะครับ จัดไป 4 หน่วยงานนะอ่ะ ค่อยๆดูกันไปนะครับ น่าจะยังจำผมเขียนไว้แล้วแหละว่าไอ้ input process output เนี่ยนะ ยังอยู่นะ ยังอยู่นะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับว่ามันคืออะไรนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ดูที่ฟังก์ชันแรกก่อนนะ คือเรื่องของการรับคนนะ พูดง่ายๆก็คือเรื่องสรรหานั่นแหละ สรรหาว่าจ้างนั่นแหละนะ ก็เหมือน selection นะ หรือจะ talent acquisition ก็ได้นะครับ เรื่องของการรับคนนะครับ จะเห็นว่าเขียนหัวไว้ให้ตรงนี้ว่า objective objective คืออะไรครับ การรับคน วัตถุประสงค์ของการรับคนคืออะไร หลักๆ แล้ววัตถุประสงค์ของการรับคนก็คือได้พนักงานที่มีคุณสมบัติตามที่ต้องการ ถูกไหมนี่คือวัตถุประสงค์หลักของการรับคน การ recruitment and selection เนี่ยวัตถุประสงค์หลักคือตรงนี้ นะครับ process จริงๆ process ในที่นี้เนี่ยใส่มาแทบจะเหมือนกันทุกอันเลยนะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ของขั้นตอนที่ทำได้ตามแผนงาน มันจะมีการแผนงานการรับคน ถูกไหมถ้าพูดถึงตรงนี้เนี่ยแผนงานการรับคนนะครับ และ output ล่ะ ผลงานขั้นต้นล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นจากการรับคนครับ output อันดับแรกจำนวนผู้สมัครต่อตำแหน่งงานเป็นอย่างไร ถูกไหม ลงไป 1ตำแหน่งได้มากี่คน จริงๆ แล้วการที่เราลงสมัครงาน 1ตำแหน่งเรามีต้นทุนถูกไหมในเวลาที่เราไปจ่ายไอ้ลงใน job ad ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเราต้องเสียเงินค่า ad โฆษณาตรงนั้น เพราะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของต้นทุนอยู่ ตัวนี้เนี่ยอาจจะนำมาเป็นตัวชี้วัดอันดับต้นก็ได้นะครับจำนวนผู้สมัครต่อตำแหน่งงาน เพื่อที่จะได้มาดูนะว่าลงไปแล้วมันคุ้มค่าไหม อันดับที่ 1 ลงไปในเว็บไซต์เนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่า อันดับที่ 2 เขียน ad ดีไหม เขียนโฆษณางานดีไหม คนเข้าใจหรือเปล่า 3. บริษัทเนี่ย เป็นที่น่าสนใจให้คนมาสมัครหรือเปล่า เอามาวัดได้นะครับ พวกนี้มาวัดได้หมดเลยนะ คือเก็บข้อมูลตัวนี้สามารถไปบอกข้อมูลตัวอื่นได้นะ ทีนี้พอมีจำนวนผู้สมัครต่อตำแหน่งงานและจำนวนผู้สมัครที่ผ่านเข้ารอบไปสัมภาษณ์มีเยอะไหม เช่นลงมา 1ตำแหน่ง มีคนมาสมัคร 100 คน คัด shortlist มาแล้วได้ 20 คน HR เป็นคนคัดนะ คัด shortlist มาแล้วได้ 20 คน ส่งไปให้หัวหน้างานพิจารณา 20 คน เรียกสัมภาษณ์ 5 คน แสดงว่าอะไรครับ 1. ประสิทธิภาพของการคัดคนของ HR ยังไม่ดีพอ อาจจะไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วหัวหน้างานต้องการคนแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เอามาเป็นตัวชี้วัดได้ นะ อัตราการพ้นสภาพผมเอามาใส่ไว้ในนี้ในกรณีที่ถ้าถามผมนะ โดยส่วนตัวนะครับถ้าเข้ามาแล้วไม่ผ่านทดลองงาน ในช่วงระยะเวลาทดลองงานแล้วอยู่ไม่ได้ต้องลาออก ไอ้ตรงนี้อยากจะบอกว่า HR น่าจะมีส่วนเพราะคุณช่วย Line Manager คัดคนเข้ามาทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ Output คือ ขั้นตอนแรกผลลัพธ์ขั้นต้นนะครับคือ Output นะ และผลลัพธ์ขั้นต่อมาจากเรื่องพวกนี้คืออะไรบอกไปแล้วจำนวนผู้สมัครต่อตำแหน่งงานก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายนะ เรื่องค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรื่องระยะเวลาในการหาคน นะ ลงไป1ตำแหน่งแล้วเขียนแอดไม่ดี นะครับคนไม่ค่อยมาสมัคร ก็กลายเป็นว่าไม่มีคนคัดเลือก นะพอที่จะส่งให้กับ Line Manager ไปสัมภาษณ์ได้ ก็ทำให้ระยะเวลาในการหาคนมันนานยิ่งขึ้น นะ หรือในกรณีที่เฮ้ย ไม่รู้จะไปเอาคนมาจากที่ไหน ลงแต่ Job Ad อย่างเดียวลงแต่เว็บไซต์อย่างเดียวไม่รู้เลยว่าที่อื่นนะมีหรือเปล่า ไปตามมหาวิทยาลัยได้ไหมไปตาม Job Fair ได้ไหมหรือแม้แต่กระทั่งการใช้ Headhunter ได้ไหม ในบางตำแหน่ง นะครับทำให้ถ้าเราไม่วัดระยะเวลาตรงนี้ประสิทธิภาพในการหาคนมันอาจจะน้อยลงนะคือมันก็กลายเป็นว่าเอ้าก็หาก็หาไปนะได้คนเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไออย่างเนี้ยมันก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับนะ และ Impact ล่ะ ผลลัพธ์ขั้นสุดท้ายอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะเฮ้ย ความน่าสนใจของบริษัทเราเนี่ยเป็นอย่างไร การรับคนไม่ได้ วัดแค่เรื่องของการที่มีคนมาสมัยนี้นะ ไม่ได้วัดแค่เฉพาะเรื่องของการได้คนเข้ามาทำงานไหมมันกลายเป็นว่าเป็นเรื่องของหน้าตาบริษัทพูดตรงๆ employer branding นะคนภายนอกเนี่ยรับรู้เกี่ยวกับบริษัทเราบ้างหรือเปล่า มีความสนใจที่จะอยากมาทำงานกับบริษัทเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหน นะครับนะ ก็เนี่ยพวกเหล่านี้ สามารถเลือกไปเป็นตัวชี้วัดของงาน HR ได้ถ้าคุณทำงานทางด้าน Recruit อยู่นะครับสามารถเลือกพวกนี้ไปเป็นตัวชี้วัด ในงาน Recruit ได้อันนี้เป็นตัวอย่างก่อนนะ ซึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา discuss กันก็ปกติก็จะมี session ที่เป็น Zoom นะครับที่จะเข้ามาตอบคำถามถามคำถามมีอันนู้นอันนี้ไหมนะเพื่อที่จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนว่าถ้าสมมติตัวอย่าง KPI ของการทำเรื่อง recruitment selection เนี่ยมีอะไรได้บ้างเอานี่ไง จำนวนผู้สมัครต่อตำแหน่งงานเป็นอย่างไรบ้างจำนวนผู้สมัครที่ส่งไปแล้วผ่านเข้ารอบสัมภาษณ์งานเนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ยผมมักจะคิดอย่างนี้ สมมติส่ง5เนี่ย นะส่งคนไป5คนแล้ว Line Manager พร้อมกับเราตัดสินใจร่วมกันว่าจะรับคนหนึ่งเข้าทำงานเนี่ยแสดงว่าเรามีประสิทธิภาพที่ 20% ถ้าเราอยากมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นคือเราส่งน้อยลงแล้วเขาคัดได้เลยรับเลยส่งจากเดิมส่ง5ได้1เอาเปลี่ยนใหม่เป็นส่ง4ได้1ได้ไหม ถ้าส่ง4ได้1แสดงว่าเราคัดกระบวนการคัดกรองเราเนี่ยค่อนข้างดี นะ3ได้1คัดกรองยังดีอยู่ผมว่ามันสุดที่3ได้1นี่แหละเพราะว่าถ้า2ได้1นี่มันเลือกยากนะ1ได้1นี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปดูครับว่าตอนนี้เนี่ย ที่เราส่งคนเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยเราส่งไปกี่คนแล้วได้กี่คน นะ เจอบางที่นะบาง HR บางคนนะไม่คัดเลยส่งเลย มาเท่าไหร่ไปเท่านั้นนะครับ Line Manager ก็บ่นนะว่าโอ้โห HR แทนที่จะช่วยคัดนะไม่ช่วยคัดเลยส่งมาอย่างเดียวแล้วก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของ Line Manager อันนี้ก็จะมีปัญหาต่อในภายหลังนะครับนะเพราะนั้นลองไปดูว่า5ตัวนี้5 6 7นะแต่จริงๆแล้ว5ตัวหลักๆเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ได้ไหมนะครับสามารถเอาไปใช้ชี้วัดเป็นตัวชี้วัดของเราได้หรือเปล่าในตอนนี้นะครับนี่คือเรื่องของการรับคนนะ อ่ะอันต่อมาพอรับคนแล้วมันก็จะมีเรื่องของการพัฒนาบุคลากรพูดถึงเรื่อง development การพัฒนาบุคลากรเนี่ยวัตถุประสงค์หลักเลยก็คือว่า พนักงานเนี่ยมีความสามารถตรงตามที่เราต้องการ ตรงตามที่บริษัทต้องการ นะซึ่ง process ของกระบวนการพัฒนาบุคลากรย่อมจะต้องมีแผนในการพัฒนาบุคลากรอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น IDP แผนรวม Training Master Plan แผนกิจกรรมแผนอะไรต่างๆนะย่อมมีแผนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วก็ต้องดูแหละว่านะตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่เราจะสามารถใช้วัดได้เลยก็คือว่าเฮ้ย เราทำได้ตามแผนหรือเปล่า เปอร์เซ็นต์ของขั้นตอนที่ทำได้ตามแผนงานเนี่ยถ้าเรามีแผนงานอยู่แล้วเนี่ยเราทำได้ตามแผนงานอยู่ไหม นะคือเรื่องของการ delivery เนาะ เป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะครับเอามาดูตัวชี้วัดขั้นต้นนะ output นะครับ output นะตัวชี้วัดขั้นต้น ถ้าเราพูดถึงเรื่องของ การอบรม นะ ก็มาดูที่ว่าเปอร์เซ็นต์ของพนักงานที่เข้าอบรมเนี่ยเป็นอย่างไร สมมุติที่ผ่านมาเนี่ยจัดคอร์สอบรมแบบ in-house นะซึ่ง ถ้าผ่านเหตุการณ์โควิดไปได้เนี่ยเขากำลังทำนายว่าไอการอบรมแบบ in-house จำนวนเยอะๆคนเยอะๆเนี่ยน่าจะน้อยลงแล้วนะครับมันอาจจะเปลี่ยนไปใหม่นะอาจจะเป็นออนไลน์มากยิ่งขึ้นหรือใช้วิธีการอย่างอื่นมาอบรมกันแทนนะครับ แล้วก็หลังๆเนี่ยการอบรมที่บอกว่าเป็นจำนวน6ชั่วโมงต่อวันเนี่ยบางทีมันก็ดูน่าเบื่อเกินไปแล้วนะก็ต้องหาทางใหม่ๆนะครับนะแต่ถ้ามาดูอันนี้ก่อนเปอร์เซ็นต์ของพนักงานที่เข้าอบรม เป็นอย่างไรบ้าง นะมีพนักงานให้ความสนใจในการพัฒนาตัวเองมากน้อยแค่ไหน นะนี่คือเรื่องของ output เลย นะครับ หรืออันที่2เนี่ย เปอร์เซ็นต์ของพนักงานที่ผ่านการทดสอบ นะก็ในเมื่อมีการอบรมแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการทดสอบถูกไหม เพราะอะไรทำไมต้องวัดตัวนี้ก็อย่าลืมว่า objective ของเราคือพนักงานเนี่ยมีความสามารถตรงตามที่เราต้องการ นะครับเพราะนั้นก็ต้องมีการทดสอบผ่านไหม คำว่าผ่านไหมก็คือเขาสนใจที่ ได้ความรู้ตรงนั้นหรือเปล่า เขาสนใจในการที่เข้ารับอบรมตรงนั้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะเพราะฉะนั้นก็เลยมาวัดตัวพวกนี้นะครับ ตัวที่อันต่อมานะครับแล้วเหนือจาก output หรือถัดไปจาก output เนี่ยคือ outcome เนี่ย ถ้าในเมื่อต้องการว่าพนักงานมีความสามารถตรงตามที่เราต้องการก็ต้องมาดูสิว่าระดับทักษะที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับระดับทักษะที่เพิ่มขึ้นเพื่อจะได้ไปตอบสนองเรื่องของความสามารถที่เพิ่มขึ้นหรือมีความสามารถที่ตรงตามความต้องการเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเรื่องใหญ่ นะระดับทักษะที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเรามักจะพูดถึงคำว่า competency gap นะถ้าพูดถึงเรื่องความสามารถสมรรถนะนะ competency gap ก็ต้องย้อนกลับไปในตอนแรกเริ่มนะที่เราทำเรื่อง competency dictionary ถูกไหมถ้ามี competency dictionary เราก็จะเอามาทำการประเมินได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะรู้ว่าสิ่งไหนที่เราควรจะต้องช่วยให้พนักงานเขาพัฒนาไปอีกระดับขั้นหนึ่งได้ นะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วนะถ้าเราไม่วัดตัวนี้นะ ไอการอบรมอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นการอบรมที่ไม่ได้มีทิศทาง นะครับเป็นการอบรมตามอำเภอใจ นะไม่ได้มีทิศทางว่า จริงๆแล้วการอบรมเนี่ยมันต้องเน้นไปที่เรื่องของความสามารถที่เพิ่มขึ้นทักษะเพิ่มขึ้นความรู้เพิ่มขึ้น ประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะครับ อันต่อมา เรื่องค่าใช้จ่ายล่ะเป็นอย่างไร ค่าใช้จ่ายในที่นี้เนี่ยยังพูดถึงแค่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย เป็นไปตามงบประมาณหรือเปล่า ตั้งงบเอาไว้ว่าปีนึงเนี่ยมี งบประมาณในการพัฒนาบุคลากรสมมุตินะ 500,000 บาท คุณใช้ 200,000 บาท นะก็ถือว่าไม่คุ้มค่า ใช้ 700,000 บาทก็ถือว่าไม่คุ้มค่าสิ่งที่คุ้มค่ามากที่สุดคือ ตามงบประมาณนะครับตามงบประมาณนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเอาคำอีกอันหนึ่งนะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ทีนี้ถ้ามาดู Impact ล่ะ Impact คืออะไร เราก็ต้องมาดูที่มากกว่านั้นเนาะ Impact คือสิ่งที่มามีผลกระทบต่อองค์กรนะครับ Return on Investment เป็นอย่างไรบ้างลงทุนกับการอบรมพนักงานในเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยได้อะไรกลับคืนมาบ้าง นะจริงๆมันก็ต่อเนื่องมาจากระดับทักษะที่เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อระดับทักษะเพิ่มขึ้นแสดงว่าเอ้ยองค์กรน่าจะได้สิทธิประโยชน์อะไรกลับมามากขึ้นก็พูดง่ายๆพนักงานทำงานเก่งขึ้นนะ ก็ควรจะต้องมาช่วยลดต้นทุนได้บ้างหรือว่าคืนกำไรให้กับองค์กรได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องของ ROI จะวัดอย่างไรเนี่ย คงต้องไปดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับนะ อันต่อมานะ นอกเหนือจาก ROI แล้วเนี่ยเฮ้ยถ้าเราคิดค่าใช้จ่ายต่อยอดขายล่ะ ประเมินได้ไหม เอามาเป็นตัวชี้วัดได้ไหม นะ HR เอาเงินไปลงทุนนะแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่า HR เนี่ยเป็น cost center คือเอาเงินเนี่ยไปลงทุนแต่ไม่ได้กำไรอะไรกลับคืนมา เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาวัดอย่างนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยเรากำลังจะเถียงเขาว่าการที่ HR เอาเงินไปลงทุนเนี่ย มันทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นนะ ถ้าในแง่ของบริษัทที่ทำการค้าขายนะครับนะ ลงทุนไปแล้วเอามาช่วยทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับลงทุนไปแล้วเนี่ยทำให้ต้นทุนลดลงเรื่องของ ROI นะเพราะนั้นนี่คือเรื่องของ Impact นะแล้วแต่ว่า level เอาพูดตรงๆนะระดับของแต่ละองค์กรมันไม่เท่ากัน นะครับการประเมินผลของแต่ละองค์กรก็ย่อมจะไม่เท่ากันก็เลือกได้ว่าเรา ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องไปถึงขั้น Impact ก็ได้นะ เอา Output ก่อนก็ได้ไปทีละ step ครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับนะใช้ concept นะกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างนะครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเริ่มจาก process ก่อนก็ได้ นะตัวชี้วัดเราเนี่ยตั้งก่อนเลยว่าทำให้ได้ตามแผนก่อน ทำให้ได้ตามแผนให้อยู่ในงบประมาณ นะครับหรือทำไม่ได้ตามแผนนะแล้วก็มากระตุ้นให้พนักงานเนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาหรืออยากจะมีส่วนร่วม ในการทำกิจกรรมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกอันหนึ่งนี่คือตัวที่2นะครับการพัฒนาบุคลากร ตัวที่3นะเป็นเรื่องของการบริหารผลงานนะครับการบริหารผลงานวัตถุประสงค์ของการบริหารผลงานคืออะไรครับ ก็คือพนักงานเนี่ยทำงานได้ตามเป้าหมาย หรือทำงานได้ตามความคาดหวังขององค์กร นะครับ process เนี่ยเหมือนกันหมดทุกอันแหละที่ผมเขียนมานะ ก็คือเปอร์เซ็นต์ของขั้นตอนที่ทำได้ตามแผนงาน คือการบริหารผลงานเนี่ยพูดถึง performance management หรือ performance appraisal เนี่ยมันก็จะมี process หมายถึงว่ามี plan ของมันอยู่อะนะเพราะนั้น HR เนี่ยเป็นคนถือ plan ตัวนั้น อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะอย่างที่บริษัทเนี่ยเราจะประเมินกัน 2 ครั้งต่อปีนะครับ ซึ่งในช่วงไทม์ไลน์เนี่ยช่วงประมาณเดือนมกราเนี่ยเราจะต้องเสร็จเรื่องของ objective setting แล้ว objective setting เสร็จนี่หมายความว่าไง ลูกน้องกับหัวหน้าต้องได้คุยกันแล้วตกลงร่วมกันแล้ว แล้วก็ input เข้าไปในระบบเนื่องจากที่ทำงานใช้ระบบSAP นะครับนะ เพราะฉะนั้นแผนงานมันจะมีชัดเจนเลยว่ามกรา ต้องคุยเสร็จ เพราะฉะนั้นกุมภาต้อง input เข้าไปในระบบครบ 100%มิถุนาประเมินกลางปี ต้องเสร็จภายในกรกฎาอะไรทำนองนี้ เพราะนั้นนี่คือเรื่องของตัวชี้วัดในแง่ของ process นะครับนะ ทีนี้เอามาดูพนักงานทำงานคาดหวังคือพนักงานทำงานได้ตามเป้าหมายนะครับ และ output ของมันคืออะไรล่ะ output คือเน้นไปที่เรื่องของการบริหารผลงานก่อน กระบวนการของการบริหารผลงานก่อน นะก็คือเปอร์เซ็นต์การประเมินผลงานเสร็จตามกำหนดพูดง่ายๆคือ ทำการประเมินอ่ะได้ครบอ่ะนะได้ทันตามแผนอ่ะได้เป็นไปตามแผนคือเสร็จตามกำหนดนะครับ อันที่2คืออัตราการกระจายตัวของผลการปฏิบัติงานนะอันนี้ก็พูดถึงเรื่องของระฆังคว่ำนะ คือ ไอตัวนี้เนี่ยมันพูดกันไปแล้วมันมีหลาย concept นะครับแต่เท่าที่ผม พอจะตกผลึกกับตัวเองได้ แต่ก่อนผมก็คิดอยู่นะทำไมเราต้องใช้ระฆังคว่ำด้วยนะทำไมเราแบบว่าไม่ประเมินแบบอิงเกณฑ์ไปเลยทำไมต้องมาอิงกลุ่มอิงกลุ่มก็คือเอามากระจายตัวเนี่ยนะ มันก็มีประเด็นเรื่องของ การบริหารจัดการงบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเราไม่ทำการประเมินแบบอิงกลุ่มเนี่ยโอกาสที่จะงบประมาณบานปลายเนี่ย มันคุมงบประมาณไม่ได้เนี่ยมันเป็นไปได้เยอะ หรือสมมุติว่าเราทำตามอิงเกณฑ์เนี่ยนะ มีเกณฑ์แล้วถ้าเกณฑ์มันอ่อนมากเนี่ย พนักงาน100คนมี80คนได้เกรด A แล้วถ้าเราบอกอย่างนี้เกรด A แล้วเงินเดือนขึ้น 7% โอ้โห 7% กันทั่วหน้า หรือถ้างบประมาณมันไม่พอมันก็ไม่สามารถขึ้น 7% ได้ มันก็ต้องลดหลั่นกันลงมาให้อยู่ในงบประมาณ อาจจะได้เกรด A จะได้ขึ้นแค่ 3% ซึ่งมันก็จะไม่เกิดแรงจูงใจนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราการกระจายตัวของผลการปฏิบัติงานก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทีนี้แล้วเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน HR ได้อย่างไรล่ะ อัตราการกระจายตัวก็ในเมื่อ HR ไม่ได้เป็นคนประเมินนะครับ หน่วยงานเป็นคนประเมินมาเองเนี่ยแล้วมาเกี่ยวกับ HR ได้อย่างไร มันก็มาเกี่ยวทางอ้อมตรงที่ว่า HR ให้ความรู้กับหน่วยงานหรือเปล่า นะครับนะมีการเข้าไปดูแลช่วยเหลือหน่วยงานไหมว่าพี่ ไอ้วิธีการประเมินเนี่ยนะหรือเกณฑ์การประเมินหรือแม้แต่กระทั่งการออกแบบการประเมินเนี่ยนะเนื่องจากต้องบอกว่าไอ้การประเมินผลนะ HR เป็นแกนกลางอยู่แล้วนะครับนะการออกแบบการประเมินคุณทำได้ดีไหม อย่างที่เราคุยกันใน part ของการประเมินผลอย่างเงี้ยการประเมินผลก็คือมันต้องมีตัวชี้วัดกับพฤติกรรม นะมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนในการประเมินตัวนั้น ถ้าชัดเจนน้อยอัตราการกระจายตัวก็จะมีปัญหา ถ้าชัดเจนมากอัตราการกระจายตัวก็ปัญหาจะน้อยหน่อยนะครับอันนี้คือเรื่องของ output นะ output คือเรื่องของออกมาเป็นเกรดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ outcome ล่ะสิ่งที่เราต้องการเรายังต้องการพนักงานที่ทำงานได้ตามเป้าหมายอยู่นะครับ outcome จริงๆแล้วต้องบอกว่า พนักงานที่ได้รับการประเมินผลงานเนี่ย เป็นอย่างไรผลงานของพนักงานเมื่อเทียบกับเป้าหมายเป็นอย่างไรบ้างเปอร์เซ็นต์ของพนักงานที่ทำได้ตามเป้าหมายนะตรงนี้ผมเขียนผิดขอโทษด้วยเปอร์เซ็นต์ของพนักงานที่ทำได้ตามเป้าหมายนะ เอาปากกาสีเขียวเขียนแล้วนะเปอร์เซ็นต์ของพนักงานนะครับ ที่ทำได้ตามเป้าหมาย นี่คือ outcome นะ นี่คือ outcome มันไม่ได้มาวัดอย่างอื่นเพราะว่าเราสิ่งที่เราต้องการคือพนักงานทำตามเป้าหมายได้ตามเป้าหมายนะ แล้วมันมีคนที่ทำได้ตามเป้าหมายสักกี่คนสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับนะ อันที่2คือเปอร์เซ็นต์ของพนักงานที่มี competency สูงขึ้น นะก็มัน2ข้อก็คืออันที่1คือเรื่องของผลงานอันที่2คือเรื่องของพฤติกรรมที่สนับสนุนให้เกิดผลงานที่ดีก็ต้องมาดูแหละว่าอ่ะ ถ้าเป็นฝ่าย HR แต่อันเนี้ย challenge นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะอันเนี้ย2ตัวเนี้ย challenge เลยถ้าตั้งเป็น KPI เราอะนะเพราะอะไรต้องลงแรงเยอะ ต้องไปช่วยเยอะนะครับต้องไปช่วยหน่วยงานเยอะต้องมีระบบที่ดีพอสมควรเลยแหละนะไอตัววัด competency gap เนี่ยหลายๆที่ไม่ค่อยกล้าวัดหรอกนะเพราะว่ามันวัดยากแล้วก็มัน ต้องลงแรงเยอะอย่างที่ผมบอกคือพูดง่ายๆคุณต้องลงไปช่วยเขาในแง่ของการพัฒนาพนักงานทีมงานเขาด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าใครทำได้เก่ง <laughs> นะถ้าใครทำได้เก่งแล้วคุณจะมีผลงานติดตัวไปเลยล่ะนะครับ อ่ะ Impact ล่ะ Impact คืออะไร ความเข้าใจของพนักงานต่อกลยุทธ์หรือเป้าหมายขององค์กร สิ่งที่เราต้องการวัดผลในเรื่องของการประเมินผลงานเนี่ยอย่างที่บอกนะเราไม่ได้ต้องการประเมินเพื่อค่าพนักงานหรือเพื่อแบบ ให้ผลตอบแทนแต่เพียงอย่างเดียวนะแต่ต้องทำให้เขาเนี่ยเข้าใจด้วยว่าองค์กรเนี่ยอยากจะบรรลุผลอะไรอะไรคือ จุดที่เรียกว่าความสำเร็จขององค์กร นะเมื่อพนักงานรู้และเข้าใจตรงนั้นแล้วเนี่ย หรือรู้กระทั่งกลยุทธ์ขององค์กรว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรบ้างเนี่ย เชื่อได้เลยว่าเขาจะช่วยองค์กรให้ประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยม นะครับนะเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมพูดเหมือนตัวอื่น เอาตามเลเวลที่เราอยาก เอาตามเลเวลที่มันเหมาะสมกับเรานะตอนนี้ นะถ้าเรายังไม่ได้ผ่านเลเวลที่เป็นเฮ้ยทำตาม process ถ้ายังไม่ได้ผ่านเลเวลของการทำ output ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปถึง outcome หรือ impact เลย เอาแค่ขั้นต้นๆก่อนนะครับ เอาแค่ขั้นต้นๆก่อนนะ โอเค วันนี้เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งที่เหลือเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง นะ โอเคครับ อันนี้เอาไป 3 ตัวอย่างก่อน มีเรื่องของการรับคน การพัฒนาบุคลากร แล้วก็การบริหารผลงาน สวัสดีครับ